สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถแทรกเตอร์นะฮะเป็นตัว CATERPILLAR นะฮะ D6M นะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะครับนี่นะฮะก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะสดร้อนๆเลยบอกได้เลยว่าสภาพรอบคันของเขาเนี่ยมาแห้งสวยทั้งคันนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเจ้าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัวสเปคนะฮะใบมีด6ทิศทางแบบนี้นั่นเองนะครับนี่นะฮะเป็นใบมีด6ทิศทางนะก็เหมาะมากๆนะฮะสำหรับงานยุคนี้นะครับ เป็นใบมีด6ทิศทางแบบนี้เลยสภาพใบมีดเนี่ยก็สวยดีมากนะฮะไม่ได้มีรอยฉีกขาดหรือว่ารอยหักเสียหายตรงไหนของตัวเนื้อใบมีดเลยนะครับเนี่ยนะฮะ เป็น CAT D6M นะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับหล่อนะเนื้อตรงเนื้อตัวเฟรมเนี่ยมาสวยหมดนะครับลูกค้าครับเนี่ยนะฮะ รอยพงรอยผุเนี่ยไม่มีนะนี่ให้ดูเฟืองนะครับสภาพตัวเฟืองก็ยังดีอยู่มากๆนะนี่นะฮะให้ดูกันลึกๆนะครับส่วนลนช่วงล่างเฟรมนี่ไม่มีผุนะครับนี่นะครับเป็น sprocket ลอยแบบนี้นะครับสเปค sprocket ลอยนะตัวใหม่นะฮะก็จะเป็น sprocket ลอยแบบนี้หมดเลยนะครับนี่นะฮะ D6M นะครับก็ได้เกิดท่านใดที่กำลังตามหานะครับก็ตัวนี้เนี่ยเพิ่งมานะฮะรีบจับรีบจองได้เลยนะหรือว่าถ้าเกิดท่านใดที่แบบว่าอยากได้ตัวใหม่ๆไปเลยนะฮะด้านข้างของเรานะฮะมี D6N ด้วยนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะมีรูปของแต่ละคันเนี่ยพร้อมกับวิดีโอนะส่งให้กันดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับนี่นะฮะสวยนะเดี๋ยวมาดูตัว D6M ก่อนนะครับก็ตัว D6N คันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกคลิปนะครับวันนี้เป็นคิวของ D6M ก่อนนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะด้านหลังก็จะตีตา CATERPILLAR บ่งบอกชื่อยี่ห้อชัดเจนแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะครับเฟืองสภาพดีนะ นี่โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดฝาเครื่องนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันต่อนะครับ นี่นะครับผมก็ตัดขึ้นมาด้านบนนะอันนี้ก็จะเป็นสภาพเครื่องยนต์ของเขานะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับเครื่อง6สูบเทอร์โบนะแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวรหัสเครื่องของเขาเนี่ยเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ CATERPILLAR นะครับรหัส3116นั่นเองนะครับเครื่อง3116นะเดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันหน่อยนะครับ นี่อันนี้เป็นสภาพฝั่งเทอร์โบของเขานะ นี่นะฮะก็แห้งดีหมดนะอันนี้ผมยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นไปสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูกันอีกทีนึงนะครับตอนที่เราเข้าไปดูบนหัวเก๋งนะนี่นะฮะ อันนี้ก็เปิดรอไปให้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ให้ดูใกล้ๆนะครับจะได้เห็นว่าเขามีจุดรั่วซึมอะไรหรือเปล่านะครับ นะฮะ เครื่อง6สูบเทอร์โบนะ นี่ ครับ ก็แห้งดีหมดเลยนะครับจุดรั่วซึมอะไรของเขาเนี่ยก็ไม่มีนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะภายในเครื่องแห้งดีหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปสตาร์ทเครื่องกันนิดนึงนะฮะ เปิด อ่ะ นี่นะครับ ชึบนี่นะฮะหน้าตาภายในของเขาก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะฮะหลังคาเบาะตัวนี้ลูกค้าไม่ต้อง worry นะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดลูกค้าซื้อเนี่ยเดี๋ยวเราจะหุ้มเบาะให้ใหม่หมดอยู่แล้วนะครับก็จะมีการเก็บงานนะฮะเก็บรายละเอียดให้ก่อนส่งมอบลูกค้าอยู่แล้วนะครับตัวนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ นี่นะฮะ หน้าตาภายในก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ เครื่องเนี่ยสตาร์ทติดนิ่มๆเลยนะครับแล้วก็เสียงเครื่องนะฮะพวกการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าทำงานได้แน่นดีมากๆนะเนี่ยนะ เครื่องนี้แน่นดีหมดนะลูกค้าครับเดี๋ยวเราไปปิดฝาเครื่องก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมา test กำลังเบื้องต้นของเขากันดูนะครับไป ก็ปิดฝาเครื่องเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะในส่วนของสภาพภายในนะภายในของเจ้าตัวนี้เนี่ยเริ่มจากระบบแอร์ก่อนเลยนะฮะตัวนี้ก็แอร์มาเย็นพร้อมใช้นะแอร์นี่เย็นเจี๊ยบเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ control ของเขานะฮะเดี๋ยวจะลอง test ระบบให้ดูก่อนนะครับก็จะเป็น6ทิศทางนะอันนี้1นะครับ2นะฮะ ขึ้นลงก่อนนะครับแล้วก็3นะครับ4นะเบี่ยงใบมีดบิดซ้ายบิดขวานะฮะนี่นะครับ อันนี้4แล้วนะแล้วก็5นะครับ แล้วก็6นะครับแบบนี้นะครับ บิดเข้าหาตัวซ้ายขวาได้แบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว test ปั๊มให้ดูนะครับนี่นะฮะในส่วนของปั๊มนะฮะโอ้โหนิ่มๆนะฮะปั๊มถือว่าทำงานได้แรงดีมากๆอยู่นะเนี่ยนะครับก็กดตัวลอยได้สบายๆเลยนะครับนี่นะฮะ โอเคเดี๋ยวมาลอง test เกียร์เบื้องต้นกันก่อนนะครับ ผมก็ไม่ได้ขับนานนะครับไม่รู้ว่าขับยังไงนะตอนนี้ นี่แบบนะครับ นะครับ เดินหน้านะครับ นี่นะในส่วนของระบบเกียร์ของเขานะฮะตัวเดินของเขาเนี่ยแรงดีปกติหมดนะตะกี้ลองบิดตัวให้ดูแล้วนะฮะก็สู้แรงดีมากๆนะครับนี่นะเดี๋ยวลองถอยหลังหน่อยนะครับ นี่ ครับ ก็นิ่มดีมากๆนะตัวนี้นะครับเนี่ยนะเดินหน้าถอยหลังได้ปกตินะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเดินของเจ้าคันนี้เนี่ยก็ถือว่าแรงเร็วมากปั๊มเปิมเนี่ยก็แรงนะฮะแล้วก็พวกระบบไฮดรอลิกการใช้งานของเขานะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานได้เลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะของเจ้าตัว CATERPILLAR D6M คันนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะครับผมเจ้าตัวรถแทรคเตอร์นะฮะ CATERPILLAR D6M คันนี้นะฮะที่มาพร้อมกับตัวสเปคใบมีด6ทิศทางแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขานะฮะละเอียดละเอียดรอบคันพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีนึงด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาแห้งสวยดีทั้งคันเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของพวกระบบเกียร์นะฮะปั๊มเปิมของเขาเนี่ยก็ทำงานแน่นๆแรงดีพร้อมลุยงานได้เลยนะที่สำคัญได้มีหกทิศทางแบบนี้ไปด้วยนะครับก็ถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขาเนี่ยตัวนี้ก็อยู่แค่ล้านต้นๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะกับเจ้าตัว CATERPILLAR D6M คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ